คุณกำลังรับฟังรายการ Hist Talk by ชัยจักรรายการที่เล่าเรื่องราวในประวัติศาสตร์และตำนาน พร้อมด้วยเกร็ดที่น่าสนใจจากอดีต ออกอากาศทุกวันเสาร์ทาง SoundCloud Apple Podcast Spotify และ YouTube ดำเนินรายการโดยใจจักรทวยุทธานนท์ เรือนร่างชายใดจะสมบูรณ์แบบเพียบพร้อมด้วยความกำยำล่ำสันได้มากเท่าเรือนร่างของกลาดิเอเตอร์หรือนักสู้ในสมัยโรมันได้อีก แต่ผลจากการศึกษาทางโบราณคดีเผยข้อมูลที่ทำให้เราต้องคิดใหม่ว่าที่จริงแล้วนักสู้เหล่านั้นมีเรือนร่างที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อลีนๆปราศจากไขมันจริงๆหรือเป็นเพราะภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่ทำให้เราคิดว่าเป็นอย่างนั้นหาคำตอบได้ใน Hist Talk ตอนที่ 169 Gladiator กินอะไร สวัสดีครับพบกับ Hist Talk by แชร์จากรายการ podcast ประวัติศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ครับคุณผู้ชมรายการของเราเนี่ยจะพาย้อนกลับไปในสมัยจักรวรรดิโรมันซึ่งมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นความยิ่งใหญ่ไพศาลของจักรวรรดิความมั่งคั่งร่ำรวยความใหญ่โตโอฬารของสิ่งปลูกสร้างตลอดจนมรดกทางวัฒนธรรมอีกหลายอย่างที่ยังตกทอดมาอยู่จนทุกวันนี้เช่นเดียวกับกีฬาหรือถ้าจะเรียกให้ถูกต้องก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งบันเทิง Entertainment ของชาวโรมันที่ดูจะโหดอยู่ไม่น้อยนั่นก็คือการต่อสู้กันของนักสู้หรือ Gladiator ที่เรามีภาพจำจากภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่องอย่างน้อยก็2เรื่องครับนั่นก็คือสปาร์ตาคุสกับ Gladiator ถามว่าภาพยนตร์เนี่ยได้ภาพของ Gladiator มาจากอะไรแน่นอนครับส่วนหนึ่งก็มาจากหลักฐานร่วมสมัยทั้งภาพสลักภาพโมเสกหรือข้อเขียนจากสมัยโรมันที่เอ่ยถึงนักสู้เหล่านี้ไว้บ้างและแน่นอนครับส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามาจากจินตนาการด้วยเช่นกัน แต่ไม่มีใครเคยสังเกตนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย gladiator เนี่ยมีรูปร่างกำยำล่ำสันเรือนร่างปราศจากไขมันหน้าท้องเป็นลอนคลื่นแบบซิกแพคอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นล่ะครับคุณผู้ฟังเพราะเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราแทบจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับ gladiator โดยเฉพาะเรื่องราวของอาหารการกินโภชนาการการฝึกฝนร่างกายของนักสู้ว่าแตกต่างจากคนทั่วไปมากน้อยแค่ไหนเพราะส่วนใหญ่ใช้หลักฐานอ้างอิงจากศิลปะสมัยคลาสสิกไม่กี่ชิ้นเท่านั้นเอง นี่จึงเป็นสิ่งที่ Hist Talk ตอนที่169 ในตอนนี้เนี่ยนะครับตั้งคำถามและจะพาคุณผู้ฟังไปร่วมหาคำตอบพร้อมๆกันครับ เมื่อหลายปีก่อนนะครับคุณผู้ฟังราวๆปี 2557 เนี่ยมีการขุดค้นทางโบราณคดีครั้งหนึ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้นที่เมืองเอฟิซุสหรือเอฟิซัสซึ่งเป็นเมืองกรีกโบราณที่ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของคาบสมุทรอนาโตเลียในเมืองอิชมีของประเทศตุรกีปัจจุบัน ความสำคัญของเมืองนี้ก็คือเอฟิซุสเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของจักรวรรดิโรมันรองจากกรุงโรมซึ่งเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิอยู่เป็นเวลานานเลยทีเดียวและในศตวรรษที่1ก่อนคริสต์ศักราชเนี่ยนะครับเมืองแห่งนี้เนี่ยมีประชากรมากถึง 250,000 คนซึ่งก็ทำให้เมืองแห่งนี้เป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกในเวลานั้นด้วย การขุดค้นทางโบราณคดีที่เกิดขึ้นที่เอฟิซุสเนี่ยเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อหน้าท้องและกล้ามเนื้อหน้าอกของ gladiator เนี่ยนะครับปกคลุมด้วยชั้นไขมันที่พอกพูนกันหนาจนเรียกว่ากระเพื่อมได้ลองคิดดูนะครับเดินไปก็กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงหรือถ้ายิ่งวิ่งเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันกระเพื่อมแรงมากนะฮะตามแรงที่วิ่งไปหลายคนฟังแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเป็นไปได้ยังไง gladiator ต้องเป็นนักสู้สิต้องมีร่างกายที่แข็งแกร่งได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีไม่มีทางหรอกที่จะมีแบบอ้วนเพลอะไรขนาดนั้นนะฮะคือจริงๆเนี่ยก็ว่าไปนะฮะซึ่งแน่นอนครับความเข้าใจของคนทั่วไปนะครับ gladiator ต้องมีหุ่นที่ lean ใช่ไหมฮะใช้ภาษาสมัยนี้ก็ต้องบอกว่า lean ไร้ไขมันใช่ไหมจริงๆก็ต้องเป็นอย่างนั้นตามความเข้าใจของคนทั่วไปแต่ใจเย็นครับคุณผู้ฟังครับฟังก่อนเคยได้ยินไหมครับว่ากระดูกเนี่ยไม่โกหกครับการศึกษารายละเอียดทางโบราณคดีของกระดูก gladiator เนี่ยพบว่านักสู้เหล่านั้นเนี่ยกินอาหารที่อุดมไปด้วยแป้งอย่างข้าวบาเล่และก็ถั่วสารพัดชนิดแต่ในขณะเดียวกันกลับกินอาหารที่ให้โปรตีนจำพวกเนื้อสัตว์เนี่ยน้อยมากจนบางคนบอกว่า gladiator เนี่ยเป็นเหมือนกับพวกมังสวิรัติอะไรทำนองนั้นนะครับซึ่งจริงๆตรงนี้ถ้าเอาข้อมูลจากสิ่งที่นักโบราณคดีสันนิษฐานนะครับว่า gladiator เนี่ยกินข้าวบาเล่และก็ถั่วเนี่ยถ้านำไปเปรียบเทียบกับอาหารที่เน้นเนื้อและก็ปลาเป็นหลักอย่างที่ทหารนักสู้นักกีฬาในปัจจุบันกินกันแล้วก็ต้องเรียกว่าอาหารของ gladiater เนี่ยห่างไกลจากคำว่าอาหารที่สร้างมวลกล้ามเนื้อมากๆเลยทีเดียว ความรู้ล่าสุดเกี่ยวกับร่างกายของ gladiator ที่เล่ามาเมื่อกี้เนี่ยนะครับมาจากการศึกษาของกลุ่มนักมานุษยวิทยาการแพทย์หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Medical Anthropologist จากมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์แห่งกรุงเวียนนาประเทศออสเตรียซึ่งศึกษาตัวอย่างจากหลุมศพอายุเกือบ 2,000 ปีจากเมืองเอเฟซุสที่เล่าไปเนี่ยแหละครับ สุสานแห่งนี้มีหลุมศพของ gladiator อยู่ถึง 67 หลุมและก็มีอยู่หลุมหนึ่งเป็นศพของทาสหญิงซึ่งเข้าใจว่าคงจะเป็นภรรยาของนักสู้คนใดคนหนึ่งที่ถูกฝังอยู่ที่นั่นก็เป็นได้และสิ่งที่ทำให้นักวิจัยมั่นใจว่าศพที่เห็นอยู่นั่นน่ะเป็นศพของนักสู้หรือ gladiator ก็เพราะหินที่ปักอยู่บนหลุมเนี่ยมีภาพสลักของ gladiator ในอิริยาบถต่างๆซึ่งเป็นธรรมเนียมที่ใช้กันมาตั้งแต่ยุคโบราณนั่นเอง แม้ว่าจะไม่มีโครงกระดูกโครงใดสมบูรณ์นะครับแต่กระดูกขากระดูกแขนกระโหลกและก็ฟันที่พบในหลุมศพเหล่านั้นเนี่ยก็เพียงพอให้นักวิจัยใช้ศึกษาและก็สรุปเกี่ยวกับโภชนาการสุขภาพและก็ความเจ็บป่วยของนักสู้เหล่านั้นเมื่อยังมีชีวิตอยู่ได้ และด้วยเทคนิคทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ช่วยให้นักวิจัยทดสอบหาปริมาณแร่ธาตุอย่างแคลเซียมและก็สังกะสีหรือซิงค์ที่ทำให้ช่วยประเมินลักษณะการกินอาหารจนสรุปได้ว่า gladiator เมื่อยังมีชีวิตอยู่เนี่ยกินอาหารที่อุดมด้วยแป้งเป็นหลักแต่กลับกินอาหารที่ให้โปรตีนอย่างเนื้อสัตว์ค่อนข้างน้อย ซึ่งข้อมูลเนี่ยนะครับสอดคล้องกับข้อเขียนของนักเขียนร่วมสมัยที่มีชื่อว่าพลีนีผู้อาวุโสหรือพลีนี the Elder นักเขียนและผู้บัญชาการกองทัพเรือโรมันในสมัยศตวรรษที่ 1 ที่ในข้อเขียนของเขาเนี่ยมักจะเรียก gladiator ด้วยชื่อเล่นที่ออกแนวเหยียดๆนิดนึงว่า Hordearii ที่แปลว่าพวกกินข้าวบาเล่หรือจะเรียกว่ามนุษย์ข้าวบาเล่หรือ Barley Man อะไรทำนองนั้นก็คงไม่ผิดสักเท่าไหร่นะครับ และข้อมูลที่น่าสนใจต่อมาก็คือว่าความเข้าใจที่ว่า gladiator เนี่ยต้องอยู่ในสภาพยากจนกินแต่ผักเศษอาหาร หรืออาหารหยาบๆแบบเดียวกับที่ทาสกินนั่นน่ะจะว่าไปเนี่ยถูกแค่ครึ่งเดียวครับ เรื่องนี้ต้องเข้าใจนะครับคุณผู้ฟังครับว่าจริงอยู่ครับ แม้ว่า gladiator ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีที่มาจากเชลยศึกหรือนักโทษ แต่ก็มีบางคนเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟังครับ ที่เรียกว่าเดินเข้ามาสมัครเป็น gladiator เรียกว่าสมัครใจเข้ามาเป็นนักสู้เลย ซึ่งตรงนี้ก็ต้องเข้าใจเหมือนกันนะครับว่าแรงจูงใจอย่างหนึ่งที่ทำให้คนบางคนเนี่ยสมัครใจมาเป็น gladiator ก็เพราะว่ามีเงินค่าจ้างครับซึ่งถ้าผ่านการฝึกเบื้องต้นเนี่ยนะฮะหรือที่เรียกว่า probation เรียกว่าผ่านการ train เรียบร้อยในระดับเบื้องต้นแล้วเนี่ยก็จะมีค่าจ้างหรือเงินเดือนให้ทำนองนั้นนะฮะดังนั้นเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งที่ทำให้หลายคนสมัครใจเข้ามาเป็น gladiator นั่นเอง ทีนี้ย้อนกลับมาที่อาหารการกินของ gladiator ครับก็ใช่ว่าการได้กินแต่อาหารที่อุดมด้วยแป้งไร้เนื้อสัตว์ของ gladiator นั้นจะเป็นเพราะการลดรายจ่ายฟังให้ดีนะฮะหลายคนบอกว่าหัวหน้าหรือว่าเจ้าของ gladiator เนี่ยอยากลดรายจ่ายหรือว่าหั่นต้นทุนทิ้งหรือเปล่า จึงให้กินแต่แป้งไม่ให้กินเนื้อสัตว์อะไรทำนองนั้นนะครับ หรือบางคนคิดว่าเพราะ gladiator เป็นนักโทษหรือเป็นเชลยศึกเนี่ยจะให้กินอาหารดีๆไปทำไม ความคิดที่ว่านั้นผิดอย่างมากครับ ข้อสังเกตจากนักวิชาการสรุปว่าที่นักสู้หรือ gladiator เนี่ยต้องกินอาหารที่อุดมด้วยแป้งเนี่ยไม่ใช่เพราะว่ามีคนไม่อยากให้พวกเขากินอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ หรือพูดง่ายว่าต้องการลดต้นทุนอะไรที่ว่าไปนะครับ แต่การกินแป้งนั้นนะมีเหตุผลครับ ซึ่งเหตุผลตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับว่า gladiator เนี่ยต้องการไขมันมากกว่าคนปกติ ต้องการไปทำไมครับ เพราะการที่มีไขมันมากแล้วก็พอกพูนเป็นชั้นไขมันเนี่ยจะช่วยปกป้องร่างกายครับตรงนี้คุณผู้ฟังต้องไม่ลืมนะครับว่าชั้นไขมันหนาๆเนี่ยจะช่วยป้องกันเส้นประสาทไม่ให้ได้รับการกระทบกระเทือน หรือไม่เกิดความเสียหายมากนัก ในกรณีที่โดนฟันหรือโดนแทงอะไรทำนองนั้นนะครับ ชั้นไขมันเนี่ยจะช่วยทำให้แผลที่เกิดขึ้นไม่ลึกมาก เป็นแผลตื้นๆนั่นเองครับ และคุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับว่านักสู้ที่ถูกแทงเนี่ยเกิดแผลตามร่างกายมีเลือดไหลออกมานะครับ แต่ยังยืนหยัดต่อสู้อยู่ได้เนี่ยจะเป็นภาพที่ชวนให้ตื่นเต้นเร้าอารมณ์ให้ฮึกเหิมตามไปด้วยแค่ไหน ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าชั้นไขมันเนี่ยทำหน้าที่อย่างที่ว่ามาแล้วครับ gladiator ถูกแทงก็จริงครับ แต่แผลตื้นๆเนี่ยก็อาจจะอยู่ได้แค่ชั้นไขมัน แผลจึงไม่ลึกถึงเส้นเลือดใหญ่ เรียกได้ว่าชั้นไขมันช่วยชีวิต gladiator เอาไว้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจกันใหม่เลยนะครับว่า gladiator เนี่ยไม่ได้กินเศษอาหารหรืออาหารต่ำๆอย่างที่เคยเข้าใจกันนะครับแต่เป็นอาหารที่ผ่านการคิดการไตร่ตรองมาแล้วเพราะคนโรมันรู้ดีว่าคนดูเนี่ยต้องการเห็นการต่อสู้ที่ดุเดือดยืนหยัดต่อสู้ไม่ถอยแม้ว่าจะมีแผลเต็มร่างกายมีเลือดไหลออกมาอะไรทำนองนั้นนะครับและที่สำคัญคนโรมันรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างอาหารกับประสิทธิภาพการต่อสู้ของ gladiator จึงจัดหาอาหารมาเลี้ยงดูคือจริงๆจะบอกว่าเลี้ยงดูก็ไม่ถูกนะฮะแต่จะเรียกให้ถูกเนี่ยก็ต้องบอกว่าหาอาหารมาขุนนักสู้เหล่านั้นให้อ้วนพีเข้าไว้นั่นเอง และทีนี้มาถึงคำถามที่ว่าแล้วภาพของ gladiator ที่หน้าท้องเป็นลอนร่างกายกำยำล่ำสันล่ะมาจากไหนตรงนี้ตอบง่ายๆเร็วๆเลยก็คือว่าคนโบราณเนี่ยมีความคาดหวังพูดง่าย expectation เนี่ยนะฮะความคาดหวังต่อความแข็งแกร่งแบบหนึ่งนั่นก็คือพวกเขาคิดว่าร่างกายที่สุดแสนจะ perfect นั้นน่ะเป็นร่างกายของนักกีฬาครับซึ่งตรงนี้ถ้าย้อนกลับไปในสมัยกรีกนะครับเขาถือว่าร่างกายที่สุดแสนจะ perfect เป็นต้นแบบของความสมบูรณ์แบบของร่างกายผู้ชายก็คือร่างกายของเทพอพอลโลและร่างกายเหล่านั้นเนี่ยก็ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นร่างกายของนักกีฬาดังนั้นศิลปินไม่ว่าจะเป็นกรีกของโรมันเนี่ยจึงนำเอาฟอร์มหรือแบบแผนของร่างกายตรงนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าในแง่ของปรัชญากรีกเนี่ยมันจะมีทฤษฎีฟอร์มหรือทฤษฎีแบบอยู่นะครับซึ่งถ้าจะพูดไปเนี่ยยืดยาวนะครับแต่เอาง่ายๆก็แล้วกันครับว่าศิลปินกรีกเนี่ยจะศึกษาแบบแผนหรือศึกษาฟอร์มของร่างกายที่เชื่อกันว่า perfect ซะก่อน และหลังจากนั้นก็จะนำเอาฟอร์มหรือแบบแผนของร่างกายนักกีฬาที่มีความกำยำล่ำสันนั้นนะไปใส่ให้กับสิ่งอื่นๆอย่างเช่นร่างกายของเทพเจ้าร่างกายของนักปราชญ์หรือแม้แต่ร่างกายของ gladiator โดยไม่สนใจว่าสภาพความเป็นจริงที่มองเห็นเนี่ยเป็นยังไงนะฮะดังนั้นจึงเกิดรูปร่างของเทพเจ้านักปราชญ์หรือ gladiator ที่มีลักษณะแบบเดียวกับฟอร์มหรือต้นแบบที่พวกเขาเชื่อแล้วก็ชื่นชมว่าเป็นความสมบูรณ์แบบหรือเป็นความ perfect จนนำไปสู่การเลียนแบบขึ้นมาโดยยึดหลักว่ายิ่งใกล้ต้นแบบหรือใกล้แม่แบบมากเท่าไหร่ก็จะยิ่ง perfect มากขึ้นเท่านั้นดูง่ายๆครับคุณผู้ฟังครับแม้แต่ชุดเกราะของทหารโรมันเนี่ยถ้าไม่มีลอนหน้าท้องเนี่ยก็จะดูไม่น่าเกรงขามใช่ไหมครับหน้าอกถ้าแฟบๆก็จะดูไม่น่าเกรงกลัวใช่ไหมครับไม่เป็นไรไม่ยากครับเขาก็เลยทำแผ่นหน้าอกขึ้นมาให้มีกล้ามเนื้อหนาๆแน่นๆแล้วก็มีแผ่นหน้าท้องที่ทำให้เกิดซิกแพคขึ้นมาซะเลย ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของ gladiator ในฐานะสิ่งบันเทิงของคนโรมันก็คือเรารู้ว่าทั่วจักรวรรดิโรมันเนี่ยนะครับมีโรงฝึกนักสู้หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Gladiator School เนี่ยจำนวนมากครับแล้วการมี Gladiator และก็โรงฝึก Gladiator เนี่ยกลายเป็นที่มาของรายได้รัฐอย่างเป็นล่ำเป็นสัน จากการศึกษาทางโบราณคดีนะครับพบว่าในจักรวรรดิโรมันเนี่ยมีโรงฝึก gladiator กว่า100แห่งกระจายกันอยู่ตั้งแต่เวียนนาของออสเตรียไปจนถึงเมืองเอฟิซุสของตุรกีในปัจจุบันรวมถึงพื้นที่อื่นๆของจักรวรรดิด้วย ส่วนโรงฝึก gladiator ที่เรียกว่ามีชื่อเสียงที่สุดเนี่ยนะครับก็ตั้งเป็นกลุ่มๆอยู่รอบๆโคลอสเซอุมซึ่งทุกวันนี้ถ้าเดินทางไปที่โรมนะครับเรายังจะได้เห็นซากปรักหักพังของโรงฝึกเหล่านั้นอยู่โดยเฉพาะโรงฝึกที่มีชื่อเสียงที่สุดของกรุงโรมและก็มีขนาดใหญ่ที่สุดของกรุงโรมด้วยชื่อว่าลูดุสมักนุสที่เรียกว่ามีอภิสิทธิ์กว่าโรงฝึกอื่นๆนั่นก็คือมีอุโมงค์เชื่อมให้นักสู้เนี่ยเดินจากโรงฝึกเข้าสู่ชั้นล่างซึ่งมีห้องพักคอยของโคลอสเซอุมได้โดยตรงไม่ต้องเดินตามถนนเหมือนโรงฝึกอื่นๆ และถ้าจะว่าไปนะครับโรงฝึกเนี่ยจะคล้ายๆกับป้อมปราการที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารมีความแข็งแกร่งนะครับแล้วดูไปดีๆลึกๆแล้วเนี่ยก็มีลักษณะคล้ายคุกหรือว่าสถานที่กักกันอยู่ไกลๆนะครับเพราะว่าโรงฝึกเหล่านี้เนี่ยจะมีทางเข้าทางออกทางเดียวครับโดยที่ทางเข้าออกเหล่านั้นเนี่ยจะหันหน้าเข้าสู่สนามประลองหรือที่เรียกว่าอารีนาขณะที่ในโรงฝึกนักสู้ทั้งชายหญิงเนี่ยจะได้รับการฝึกตามโปรแกรมต่างๆหมุนเวียนกันไปทั้งเทคนิคแล้วก็อาวุธหรือเครื่องมือที่ใช้ และที่น่าสนใจก็คือนักสู้เนี่ยไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงฝึกนะครับพวกเขาต้องกินนอนอยู่ที่นั่นตลอดเวลาแน่นอนครับอาหารที่กินก็อย่างที่บอกไปเป็นอาหารประเภทถั่วบดหรือข้าวบาเล่ต้ม แต่ในอีกด้านหนึ่งครับคุณผู้ฟังครับการขุนหรือการเลี้ยงดู gladiator ให้มีไขมันหนาๆเนี่ยนะครับกลับทำให้ gladiator อ่อนแอลงแน่นอนครับการไม่ได้กินอาหารประเภทโปรตีนเนาะไม่ได้กินอาหารประเภทเนื้อสัตว์เนี่ยก็ทำให้ร่างกายมักจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่ครับดังนั้นคนที่เป็นเจ้าของ gladiator หรือเจ้าของโรงฝึก gladiator เนี่ยจึงต้องหาวิธีมาทนุถนอม gladiator ไม่ให้เจ็บป่วยง่ายๆก็แหมคุณผู้ฟังครับ gladiator เนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์สินนะครับเป็นการลงทุนใช่ไหมแล้วก็เป็นแหล่งที่มาของรายได้ด้วยจะปล่อยให้เจ็บป่วยหรือว่าตายง่ายๆก็คงไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่จริงไหมครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับในโรงฝึกเนี่ยจึงต้องมีมาตรการต่างๆเพื่อช่วยดูแลสุขภาพของ gladiator อย่างเช่นมีห้องพื้นอุ่นหรือห้องพื้นร้อนสำหรับการฝึกในฤดูหนาวมีโรงอาบน้ำมีห้องพยาบาลมีระบบระบายของเสียเพื่อสุขอนามัยที่ดีขณะเดียวกันครับโรงฝึกใหญ่ๆบางแห่งเนี่ยก็ถึงกับมีสุสานของตัวเองเลยเช่นกัน และเพื่อแลกกับการที่ต้องถูกกักตัวอยู่แต่ในโรงฝึกครับเรามีหลักฐานว่านักสู้จำนวนหนึ่งเนี่ยได้รับสิทธิทางการแพทย์จะเรียกว่าเป็นสิทธิพิเศษก็ได้อย่างเช่นการได้รับการตรวจรักษาจากหมอหลวงซึ่งตรงนี้มีหลักฐานนะครับว่ากาเลนแห่งเพอร์กามุมแพทย์และนักเขียนชาวกรีกในสมัยศตวรรษที่2เนี่ยซึ่งข้อเขียนในเชิงทฤษฎีการแพทย์ของเขาเนี่ยได้รับการยอมรับให้เป็นตำราหลักทางการแพทย์ต่อมาอีกหลายศตวรรษซึ่งในบันทึกของกาเลนเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่ามีอยู่หลายครั้งทีเดียวครับที่เขาได้ตรวจรักษาอาการเจ็บป่วยของ gladiator ซึ่งทำให้เรารู้ถึงรายละเอียดของพยาธิสภาพและการตรวจวินิจฉัยรวมถึงการรักษาที่กาเลนมีให้กับคนไข้เหล่านั้นเนี่ยนะครับ ยิ่งกว่านั้นครับคุณผู้ฟังครับ gladiator เนี่ยยังได้รับการเสริมแคลเซียมด้วยการดื่มเครื่องดื่มจำพวกน้ำด่างที่ทำจากถ่านบดหรือบางทีก็เอากระดูกมาป่นละลายกับน้ำให้ดื่มก็มีทั้งนี้เพราะคนโบราณรู้ว่า gladiator ก็เหมือนกับนักกีฬาครับคือต้องการแคลเซียมในปริมาณที่สูงจึงให้ดื่มน้ำที่ทำจากถ่านบดหรือกระดูกป่นอย่างที่ว่ามาแล้วนะครับและจากการศึกษาทางโบราณคดีเนี่ยก็พบว่าปริมาณแคลเซียมในกระดูกของ gladiator เนี่ยอยู่ในระดับที่เกินพอดีด้วยซ้ำเมื่อเทียบกับโครงกระดูกของพลเมืองทั่วไปซึ่งในหนังสือประวัติศาสตร์ธรรมชาติหรือ Natural History ของพลีนีผู้อาวุโสเนี่ยก็ได้กล่าวไว้เหมือนกันนะครับว่า gladiator เนี่ยดื่มน้ำด่างที่ละลายจากถ่านไม้เพื่อช่วยรักษาอาการเป็นตะคริวที่หน้าท้องรวมถึงรักษารอยฟกช้ำต่างๆด้วย แต่คุณผู้ฟังครับแต่ก็ใช่ว่า gladiator เนี่ยจะกินแต่ข้าวบาเล่ต้มหรือถั่วต้มตลอดเวลาหรอกนะครับแต่ก็มีบางโอกาสเหมือนกันครับที่ gladiator เนี่ยได้กินอาหารดีๆกับเขาเหมือนกัน ทั้งนี้นะครับตามธรรมเนียมโรมันเนี่ยขุนนางหรือชนชั้นสูงที่จะจัดให้มีการประลองของเหล่านักสู้เนี่ยก่อนหน้าถึงวันประลองเนี่ยจะจัดงานเลี้ยงอย่างหรูหราขึ้นแล้วก็จะมีการเชิญบุคคลสำคัญสำคัญมาร่วมงานเลี้ยงรวมถึงเชิญเหล่า gladiator ให้มาร่วมด้วย ข้อเขียนของเลวีนักประวัติศาสตร์โรมันในสมัยศตวรรษที่ 1 ก่อนคริสต์ศักราชเนี่ยบรรยายว่าในงานเลี้ยงดังกล่าวเนี่ยนะครับจะมีทั้งนักกีฬาและก็นักสู้มาร่วมงานเลี้ยงที่หรูหราเหล่านั้นจำนวนมาก ซึ่งตรงนี้นะครับก็สอดคล้องกับข้อเขียนของนิโคลัสแห่งดามัสกัสนักประวัติศาสตร์ชาวยิวในสมัยจักรพรรดิอัลกุสตุสที่ให้ข้อมูลทำนองเดียวกันว่าในงานเลี้ยงเนี่ยมี gladiator จำนวนหนึ่งที่ต้องเผชิญหน้ากับความตายเพราะระหว่างที่งานเลี้ยงดำเนินไปอย่างสนุกสนานนั้นน่ะเจ้าภาพก็มักจะเรียกนักสู้มา 2-3 คู่เพื่อให้ต่อสู้กันเป็นลักษณะการแสดงเพื่อความบันเทิงในงานเลี้ยงแต่ไม่ใช่การแสดงอย่างที่เราเข้าใจกันทุกวันนี้หรอกนะครับอันนี้เจ็บจริงตายจริงครับยิ่งเมื่อหัวของนักสู้ที่เพลียงพล้ำถูกตัดจนหลุดกระเด็นลอยวื้อไปในอากาศก่อนจะตกลงมาพร้อมทั้งเลือดที่นองพื้นมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเรียกเสียงฮือฮาและก็เสียงปรบมือโห่ร้องด้วยความพอใจจากผู้ชมได้มากเท่านั้น คุณผู้ฟังครับ gladiator เนี่ยอาจจะต้องกินข้าวบาเล่หรือถั่วต้มไปตลอดชีวิตเพื่อสร้างชั้นไขมันที่ช่วยให้พวกเขาไม่ต้องเจ็บหนักพร้อมๆกับสร้างภาพที่ชวนตื่นเต้นให้กับเหล่าผู้ชมที่กระหายเลือด เส้นทางชีวิตของ gladiator ไม่ใช่เส้นทางที่ราบรื่นแล้วก็ไม่น่าสนุกสักเท่าไหร่หรอกจริงไหมล่ะครับ เอาละครับเป็นว่า Hist Talk ตอนที่169ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับหวังว่าเนื้อหาที่เรานำมาเล่าเนี่ยคงจะถูกอกถูกใจคุณผู้ฟังกันบ้างนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดคุณสามารถรับฟังได้ทั้งทาง podcast บน SoundCloud Apple Podcast Spotify แล้วก็ YouTube และถ้าอยากให้รายการของเรานำเรื่องอะไรมาเล่าก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับอ้อที่สำคัญครับฝากกดรูปกระดิ่งติดตามรายการของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มาพบกันใหม่กับ Hist Talk by เชจากรายการ podcast ประวัติศาสตร์ทุกวันเสาร์อย่าลืมนะครับอยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์ฟัง podcast Hist Talk สำหรับวันนี้ผมเชจากทวยุทธานนท์ผู้ดำเนินรายการขอตัวลาไปก่อนโชคดีมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ